เค้ก
อ่านแล้วอ่านแล้วอ่านแล้ว
ปิดไฟปิดไฟปิดไฟ
โอ้พี่สาวครับขอโทษ
เมย์เป่าเค้กแล้ว
ถ่ายรูปก่อนเจมถ่ายรูปเจม Happy birthday to you เจมถ่ายที่เจมกล้องกุ้งมองไม่เห็นเลย เจมถ่ายที่กล้องกุ้งไม่เห็น ไอเอมี่ เอมี่ถ่ายที่เป่าเลยที่เป่าเป่าเลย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 โอ้ อ่ะเจมถ่ายมาอ่ะแล้วก็ถ่ายรูปฮะ เอาเป่าเป่าเป่าอย่าไปหยุดก่อนไอ้เกที่อยากบอกว่ายังไม่ได้เป่าเลย อ่ะเป่าเป่าไอ้เกที่จุดด้วยโอเคโอเคเป่า เอ็มรอมรอม เดี๋ยวรับเดี๋ยวรับเดี๋ยวกัน อ่ะโอเคโอเคอ่ะอ่ะอ่ะเจมถ่ายแล้วเจมถ่าย
เดี๋ยวขอ
เจมถ่ายแล้วกูก็มองไม่เห็น เห็นเดินเดินไม่เอาน้องไปยืนด้วยไม่เอาน้องไปยืนด้วยนะคะเอาน้องยืนด้วยค่ะลูกเอาน้องยืนด้วยนะคะที่นี่ มาตรงนี้เค้กที่นี่เร็ว นี่เค้กที่เป่า เค้กที่เร็วเจมถ่าย Happy birthday
สี่อัน
เร็วเร็วเป่าเค้กที่เป่าเร็วเค้กที่เป่าเห็นเดินเป่า เร็วเห็นเดินเป่าลูก เย้ โอ้ย เก่ง อ่ะโอเคอ่ะ
ตัวเล็ก
อะไรก็ถ่ายรูปถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวเพิ่งชอบป้าคนถ่ายรูปถ่ายรูปมาเร็วเอาเด็กๆมาถ่ายรูปไอ้เด็กๆถ่ายรูปก่อนนะ เจมมาถ่ายรูปให้น้องสิ อ่ะแคม take photo เอมี่ take photo เร็ว
The best.
อเมริกัน อเมริกันเอาเคคาโดเอลี
โอเคโอเค
เอเวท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 